พี่น้องเบิ่ง ขี่ควาย นี่ โอ้ขี่ง่ายเนาะ ฟิล์มรัตภูมิ ซื้อหยังนี่ ควายซื้อว่าจังได บักเต้าบ่ระวังสังกะสีบาดหูนะ <laughs> โอ้บักเต้าอ่ะคือเก่งแหวะ
มื้อนี้จะพาบักเต้าไปไถให้ วันนี้พาบักจอมยุทธไถให้
พาบักเต้าไปไถให้ พี่น้องเคยเห็นบ่อันควายควายไถให้อะ วิถีเก่าวิถีย้อนยุค เมื่อประมาณแปดสิบปีที่แล้ว เขาสิใส่ควายไถให้ ยุคนั้นยังบ่ทันมีรถไถ มื้อนี้แหละเฮาสิได้เบิ่งกัน ผมรอเวลานี้มา สามชั่วโคตร เฮาสิได้เบิ่ง ควายไถไถหยังเหยียบขี้ควาย ไถข้าวโพดบ่นี่จังได
ไถมัน
ไถมัน ไถร่องมันน่ะ
ครับผม
มันบ่เหยียบมันบ่
บ่ครับ
ห่วย มัน มันหูปานนั้นบ่ ไปขึ้นรถบักเอียงก็
เต้าครับ
บักเต้า ขึ้นรถเต้าขึ้นรถ เฮาขี่มันขึ้นเลยได้บ่ วันนี้ เด็กชายเต้าจะไปไถร่องมัน คือหู้แถวอะ
โอ้ยปลูกมึงก็ปลูกให้แต่อยู่นะหำเอ้ย
โอ้อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเบิ่งแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนก็บ่ท่านเคยเห็นควายไถนา ไกลบ่นี่ไปไกลบ่
อะไรครับ
ไปไกลบ่
บ่ครับ
ใกล้ๆบ่
ไก่น้าเขาเป็นตึงเงี้ยน้อยหนึ่งครับ
ว้า มาหอดแปลงมันละ ใส่แอกเด้อบัดนี้ เขาเอื้นเทียมแอกบ่ นี่จังได
ใช่ไถ
ใส่ไถบ่ โอ้เขาเอื้นไถ นี่นี่ผานนี่ผาน ผานรถไถ อันนี้บ่แม่นรถ
ไปเอ้าแต่อย่างนั้น
เป็นควาย รุ่นนี้
ไปไม่เป็นแต่อย่าง
บ่เปลืองน้ำมันเด้อรุ่นนี้ ใส่คอนี่ร่องมัน โอ้ร่องน้อยๆนึงก็ นึกแต่ว่ามันบ่เหยียบมันนี่แหละ
ยอดยอดยอด สงสัยเหรอ
โอ้ใส่เสียเท่ขนาด จักเสียผู้ใด เสียรอ ยังรอไปหนาได้ป่ะนี่
ยอด ยอดยอดยอด อยากไถอย่างเดียวเลย
ใจเย็นใจเย็น บักยังเกาะซื้อมึงยังเกาะ
เต่า
บักเต้าใจเย็น เออใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนลูกพี่ อย่าหาวดองดองปานนั้นแม่ เขาสิให้ไถอยู่ดอก เบิ่งเบิ่งการบังคับ การบังคับไถ นี่ นี่ พ่วนน่ะ โอ้ ทวนทวนเลย พี่น้องป้องไป เนี่ย บ่เหยียบมันเนี่ย โอ้มันก็ดีคักเลย
มันใส่ปุ๋ยให้พร้อมเลยมั้ง
ฮะ
มันใส่ปุ๋ยให้พร้อม
โอ้ใส่ฮอดปุ๋ยพุ่นน่ะ
งานครับ
มันเป็นเครื่องอัตโนมัติเด้อพี่น้อง ใส่ปุ๋ย
ขี่จักเสียใส่ควายตลอด
โอ้
ใส่แรงงานควายตลอด
วิถี
แม่นครับ
รักษาวิถีไว้
ใส่ตลอด เด็กน้อย เด็กน้อยรุ่นนี้รุ่นรุ่นรุ่นใหม่นี่บ่มีดอกอันสิมาใส่ควายเป็นน่ะ
อืม
ได้ยินเสียงหมูไหม
ตั้งแต่บอย ทีซีกับหัวก็เคยเห็นละ
หมูน้อยอ่ะ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์
หมูหมูใหญ่มันจะกัด
บักเต่ายางกลับมาแล้ว
ปล่อยมันดำมัน
นู่น ยางน้ำร่องเลยเพิ่น บ่เหยียบมันน่ะ โอ้สุดยอดปลายเผาเลย เต่า
เอ้ยกล้วยสิเตือนกล้องเลยเสียไป
<laughs>
ดีข้างดีๆนะ
มาเต่ามา โอ้เก่งเลย คือเก่งแท้เต่า
ครับ
นี่ สุดล่องแล้วพูดนะเมืองการไถ พูดนะ
ลอง เอาลบก่อนกล้วยได้หลายคนว่ะ
<laughs> คนกับควายไผสิเหมือนก้อนกันเนาะ
คนเลยเบิดก้อน
พูดนะ ไถอะ
อย่างน้ำเลย
สองข้องไปกับ พรวนดิน ตากล้องยางบ่ท่านควายดอกพี่น้อง ยางหันโพด เต้าอะ เต้าเต้าคือยางหันแท้ เออมา สุดยอดแล้วเต้า สุดยอดปลายเผาเลยเต้าเอ้ย เก่งแห้งเก่งแห้ง เมื่อยบ่ล่ะ เต้า เมื่อยบ่ อีกหลายรอบอยู่มาตี
คือตามแต่ควายแต่ว่าตามผมนั่น
เจ้านี่มันบ่ท่านผมดอกว่า เต้าว่า เจ้าบ่ท่านผมดอกว่าสันว่าเด็กชายเต้า โอ้ของแท้เว้ย
ควายเมียแล้วครับควายเมียแล้ว
<laughs> ควายเมื่อยคนนี่ล่ะเมื่อย ยังบ่ทันควาย นี่นี่นี่เบิ่ง เบิ่งการไถของเขา โมเมนไถเล่นไถเอาเป็ดเอาว่านี่ ไถคักๆนี่แหละ เออสุดยอดแล้ว เต้า
เฮ้ยบ่มี น่าจะมีสัตว์เด็ดนะ
มันว่าเก่งบ่มาสั่นว่า
เดี๋ยวบัดมันนี่เนี่ยเอาอะไรเนี่ย
มีบ่
เดี๋ยวใส่ไปอีกวันเนาะ
โอ้ตากล้อง โดนๆได้ยัง หอบแหกเลยวะ ที่สุดแปลงแล้ว แนวบ่ได้เบิ่งก็ได้เบิ่ง
แล้ว
แนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
มาลูกมาตรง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 
เพิ่นน่ะ สุดยอดปลายเผาเลย เต่าเว้ย
เปลี่ยนสีรถที่แตกจังเลย จอดไปก่อนหนังต้องแอบแม่ก่อน
ยามมื้อเช้าเห็นเปลี่ยนตีนรถอีแตกง่อมๆอยู่นี่เขาเปลี่ยนได้กล้วยเฮ็ดงามดีปานนี้
เริ่มไถไปทางพุ่น
เนาะ
เนี่ยหนังต้องแอบมันอ่ะ
ได้ออกกำลังพร้อม เฮากับบ่เปียงน้ำมัน คนก็ได้ออกกำลัง
ไป เขา
บ่แม่นธรรมดาเด้อหยังน้ำปลาขี้ไถนี่ ย่านน้ำหนักลดสองขีดอยู่นี่
ได้ได้พลังงาน ได้คนก็ได้พลังงานไปอีก
เอาลูกยอดยอดยอดเนาะ ยอดยอด
สิโทษไถบ่
พอสิได้เครื่องคล้องขึ้นมาอย่าไปให้มันสุดคล้องเด้อคันบ่สุดแล้วอย่าขึ้นมา
โอ้ได้เฮียเสียโซ่
ยอดเอา มันดีก็นั่นผมได้นี่ไหม
ดีเด้
ครับบ๊ายบาย
ดีก็ออกกำลังกาย
งานครับ
มัน มันยางน้ำปลาขี้ไถ มันหลุบ
ยอด ยอด
ใจเย็นเต้า อย่าเห่าดองๆเลยนะเต้า
ไป ไปลูกไป
พูน เบิ่งเสียโซ่
แล้วมาจานครับ
นี่ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ควายไทย นี่ละ
อย่าบ่อยมาไถให้
มองซีอันเศร้าเศร้าได้กินยายาเบาหวานนี่ละ มาสุมือเด้อ
ให้ซะกูหาสอบนะ
กินยาอย่างครับเนี่ย
ใจเย็น
กูมาหาแต่บ่ายสองไง
สิได้กินยา คลายเส้นแล้วแท่น โอ้ใส่
โอ้ยผมสิตายปู
โอ้ ยมันตายตัวเนาะบัดน้ำ
เสียก็รอรอ
ขึ้นนี่แล้วมันสิตาย
ครับ
บัดลงมามันไข้อยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้สุดล่องไอหลีตัว เขาทาอยู่เลยเสียโซ่นี่ก็ได้ เนี่ยย่ำข่อยบ่ถ่ายคลิปกับบ่มาเนาะรถอีแตกอะไร <laughs> <laughs> โอ้พญายเงึดขนาดอะ ผู้ใดก็เงึดแล้ว แต่ข่อยก็เงึดจนหัวสิแตกเนาะ ควายไถให้ <laughs> โอ้สุดล่องอีหลีตัวล่ะ ไปหาใส่แล้วควายจังสิ หูคัก
ไปไปลูกโต
พูดนะใส่ปุ๋ยพร้อม
ไป
ใส่ทั้งปุ๋ยน้ำทั้งปุ๋ยเม็ด
ลองมึงบ่
คือสิบ่ไหวหรอกครับ แต่ยางน้ำซื่อๆก็ เซาหอบๆ
ไปลูกไป
อ๋อสองข้องอ่ะ
ครับยอด
คร
ยอดั
บ แข็งแกร่งเท
นี่ล่ะผู้เฒ่าคน ผู้เฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบปีมันก็ไถได้เด้
เนี่ย
แม่น
มันแต่งไงครับ
มันไถง่ายมันคันมันหูควายโตมันเป็นเวียกเป็นไถแล้วเนี่ย
เพิ่นหูเนาะ
มันสิมันสิบ่ล่า
อืม
สมมุติว่าเอาคันผู้เฒ่าห้าหกสิบเจ็ดสิบนี่สิมาเปลี่ยนล้อเลยที่แตกนี่
อืม
บ่ได้ไถดอกเหี้ยแตกแต่เปลี่ยนล้อพุ่น
เงียน อีหลี
อันนี้เขาไถไปว่าข้าง ข้างนี่น่ะสิหนักก็ข้างจับไถ
เป็นหยัง
คันคันควายโตมันเป็นน่ะ โตมันโตมันไถเป็นโตมันใส่งานเก่งน่ะ
อันนี้บ่ต้องบังคับเลยสั่ง ใส่คำสั่งเอา บอกไถก็คือไปเลย บอกหยุดเบิ่งก่อนนะ
บอกหยุดบ้างพ่อ
บอกหยุดเบิ่งนะ
บอกหยุดบ้าง
แน่
บอกมันยืนอยู่ซื่อมันก็ยืนได้ครับ
<laughs> ว่า
งานครับ
บอกยืนจังซี่เครื่องมือก็ยืนอยู่จังซี่แหละบ่
นี่แล้วเครื่องมือแล้วครับ
โอ้ พี่ตะงึดเล่าอยู่ดิเนาะพ่อใหญ่เต่า จังซี่เฮา บอกมันยืนกับไปขี่ไปเหี่ยวก่อนก็ได้ตัวนี่
ยังพ่อ
มันใส่ปุ๋ยน้ำ บางหันมันใส่ปุ๋ยเม็ด นั่นเห็นบ่ บอกยางกันยาง กลับมาแล้ว กล้วยยังเสยตุยอยู่ นั่นใส่ปุ๋ยอีกแล้ว <laughs> อัตโนมัติเด้
สมัยตะกี้เด้ ครับ คือสมัยตะกี้เด้ ใช่แล้ว
ไถแล้วใส่ปุ๋ยพร้อมแล้ว ทวนทวนมาแล้ว โอ้เข้าทาเว้ย ประหยัดน้ำมัน ประหยัดเร่ง เรียบร้อย เก่งหลายพ่อใหญ่เต่า
โอ้
ไกลแล้วแล้ว
ไปไปลูก
แต่นี่ไปฮอดเที่ยงคืนก็สิแล้วอยู่ดอก
ไป
แล้วว่าหัวโปรตีนสุบทอนั่น กึ๊บ ไปแล้ว อืม เบิ่งคันเป็นงานที่ไถไถสุดแปลงมับ
แม่นมันสิลวงทรงหัวงานให้เฮา
มันสิลวง
แม่นครับ
หุ่นน่ะ สุดแปลงมับ โอ้เข้าท่าตัวละเนาะ คันบ่เป็นงานนี่
มันสิมาว่าก็สิหยุด
หยุดอยู่หันเลย ไถกับบ่สุด อันนี้เก็บรายละเอียด
ไปไป
พ่อใหญ่เต่านี่เก็บรายละเอียดดีเนาะ
ปิดเต้า
ทิศเต่า เก็บรายละเอียด อย่างดี
เมียนห้าหนังต้องอยากขาดห้าหยังขาดนั่นดอก
บอกหยุดก็หยุดมับเลยเด้
ยางมาเอารถยอด
เอาเบิ่งดูเราสิถ่าบ่เขา ให้หยุดถ่าอยู่กลางนั่นน่ะ คันบ่บอกหยังก็บ่หยังเด้เพิ่นนี่ ฮู้คือหยังนี่ โอ้ เขาท่าเนาะ เขาก็สิอยากได้บักคักแล้วเนาะ บ่มีอีกหรอกนี่ หัวก็เห็นนี่ล่ะ เบิดประเทศไทยนี่มีพอสิบตัววะควายไถให้ยังสิ
อยู่แถวอยู่แถวนี้บ่มีหรอครับ
อืม เขตนี้มีตัวเดียวนี่แหละวะติ
มีอำเภอเคียนนี่มีตัวเดียวนี่แหละ
อืม
ในสิมีอยู่กับบอกบ่ถือว่าบ่เห็นแต่ว่ามันบ่ค่อยมีนะ
อืมบ่ค่อยมี
ไป หาหลายแล้วก็บ่ค่อยมีแต่อยู่ทางอื่นก็สิมีอยู่ล่ะ
อืม เอาล่ะพี่น้องป้องไปพามาเบิ่งวิถี ชาวไร่ชาวนา ย้อนยุคแปดสิบปีพู้นเด้อนี่ แต่บอย ทีซีก็เกิดมาเป็นคนนี่หัวก็เคยเห็นนี่ล่ะ พี่น้องก็ แนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพร้อมกันนี่แหละครับ
ไม่แน่ ให้ค้นหาหลายอย่างแล้วครับเปลี่ยนใส่ซ้ำ
อืมมีแนวให้เบิ่งหลายอย่างเนาะ
แม่นครับบ่บ่ได้หรูหราคือคนอื่นนะ
วิถี
ครับวิถี
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งของแปลกอีก
ครับมา ขอท่านผมก็เป็นขอท่านนำ
อืม
มา ให้โซ่ผมก็ให้โซ่นำ
อืม
มาโลโซ่ผมก็โลโซ่นำได้เบิดครับ
แม่นบ่
ครับ
เข้าถึงได้ทุกระดับ
ครับเข้าถึงในทุกระดับครับ พาผมไปนอนโรงแรมผมก็นอนได้
อืม
นอน กลางเดินก็นอนได้ครับ
อืม นอนใต้กอไผ่
ใต้ก่อไผ่นอนกลางดินกินกลางทรายได้เบิดครับนี่นะ
อืม ได้ทุกรูปแบบ
ได้ทุกรูปแบบครับ
ลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ตัวครับ สวัสดีครับ